โดยสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ผู้เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ่ยโดย วันนี้ก็มาพบกับพ่อกับช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮากัเริ่มสีลงเกี่ยวข้าว ช่วงเก้าโมงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ่ยเนาะ แม่นี่ก็เปิดภาพออกมาก็ยังอยู่ ต้นสามชาอันเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ่ยเนาะ ตาหน้าเทียงแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮานี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ่ยเปิดภาพออกมามานี่ก็มาพบมาพ้อกันเก้าโมงกว่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่เช้าพุ่นกะ ไป ค้นเข่าพ่อแม่พี่น้องลงค้นเข่ากับพ่อตาเนาะ กะคนข้าวเจ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคนเมื่อเบิดบ่เบิดแต่เมื่อวานนี่แหละเนาะ เมื่อวานนี่ค่ำก็เลยบ่ได้คนเบิด เข่าตั้งแต่แต่บ่าวดีสายบุญเพิ่นมาจ้างเกี่ยวให้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็หลายมื้อหลายวันแล้วแหละเนาะก็ได้ที่เข้าวัน อาทิตย์มื้ออื่นนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันก็เป็นวันเสาร์เนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันตากแดดตากลมหลายมื้อหลายวันแล้วก็เลยขนให้มันเบิด มันนี่ก็สิเกี่ยว สิลงไปเกี่ยวข้าว ปั้นข้าวเช้ายากินนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยกินข้าวกับพ่อตาเพิ่นเนาะ บ่มีไปสั่งกินพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ตำมักทั่ว มันนี่ก็สิไปทักทายสบายดีพ่อตาเพิ่น ว่าเพิ่นเกี่ยวข้าวกับไผพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ มื้อนี้ก็แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็สิไปทักทายสบายดีเพิ่นก่อนว่าเพิ่นเกี่ยวข้าว ผู้เดียวบ่ฮ้อนแดดอยู่บ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ สิมีไผแน่เนาะไปไปติดตามรับชมกันเลยพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะ ทักทายสบายดีเพิ่นอยู่ทงไฮ่ทงนาผู้ใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย ไปไปทักทายสบายดีเพิ่นได้เลยพ่อแม่พี่น้องไปติดไปเบิ่งไปชมนำกันเลย
สบายดี
เจ้าเกี่ยวเข่าก็ไผมันคือเห็นผู้เดียวเจ้า
โอ้เกี่ยวข้าวคนเดียว
ลูกจะไพ่ลูกชายไปทางใด
จักไปทางไหน ไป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 นั่นมานี่จักจักกับไปยังไปจัก
เราบ่ได้โทรมาบอกเจ้าบ่สัตว์
บ่
โดยโอ้ยเพิ่นเกี่ยวเข่าผู้เดียวเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ เจ้าผู้เดียว
หญ้าบ่มีบ่มึงหญ้าคือหลายเนาะ
เออหญ้านี่บื้อดอกหญ้านะ บ่ได้สนน้ำหญ้าไปหรอก
โดย โอ
เป็นได้แล้วพอ
้ เออ เพิ่นบ่ได้วุ่นวาย
หญ้ามันละ ปั่นกะปั่นเอาข้าวหมากของเพิ่นแหละปั่นกะ
หญ้ามันก็ลงน้ำกันอยู่ไดพ่อตาเอ้ย
อืมลงกะยามันแหละ
มันนี่ก็มาทักทายสบายดีพ่อตาเพิ่นเกี่ยวข้าวผู้เดียวพ่อแม่ทุกคนพ่อน้องเอ้ย
อืม
เพิ่นว่าลูกจะไพ่กับลูกชายก็จักไปทางใดเพิ่นน่ะบ่ได้ทักทายมาบอกเพิ่นเลยเพิ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืมแล้วคือเขาโทรบอกแม่ใหญ่
จัก
แม่ใหญ่พุ่นนุบ่จัก แม่ใหญ่จันลาบ้านนา
นี่ก็
บ่จัก
มาติดตาม ช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮากะ คือกำลังเริ่มมาเกี่ยวข้าวเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เกี่ยวข้าวสองคนนี่แหละ
ลงมาเกี่ยวข้าวสองคน
จักสิได้
พ่อตากับแม่ใหญ่อันจันดาบ้านนาพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้จักสิได้จักให้เนาะ
ที่ได้จะให้
มีแต่หญ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยน่ะ มาเบิ่งมาชมน้ำกันเด้อนะ
ลาย
พ่อแม่พี่น้องบ้านเมืองหมู่มีคือกันอยู่บ่เนาะกับนาแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเนาะ ยันบ่คือดอกเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ยังบ่หลายพอเท่าไรพ่อแม่พี่น้องยังนาสิปลายให้เนาะ ก็เฮ็ดได้ได้หญ้าลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หญ้านะโอ้ย เลือกเอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันมือบ่เว้นได้แต่ให้เดียวน้อยๆก็บ่อยากแล้ว มาติดตามรับชมน้ำกันทุกคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งในหญ้านี่ นี่ก็สิได้เกี่ยวข้าวโชงคน ลูกจะไพ่กับลูกชายก็จักเพิ่นไปทางใดเพิ่นว่า ลูกจะไพ่นั่นเพิ่นบ่ได้อัดเสียงมาดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโทรเพิ่นก็บ่ได้โทรมาเนาะ ลูกชายเพิ่นอัดเสียงมาว่าเพิ่นนั่นสิไปถ่ายคลิป ตามเคยเพิ่นนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเพิ่นขาดบ่ได้ดอกเนาะเรื่องนี้นะ ก็คือยาเพิ่นเนาะการงานของเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็มือมามือบ่เนาะ มื้อชื่อนั่นเพิ่นก็ไปซอยแม่น้องเปียวไปมัดเข่า ขนเข่าช่อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี้เพิ่นก็บ่ได้ไปเพิ่นไปแต่ไปซื้อเนาะเมื่อวานนี้ก็มาหน้าเจ้าของมื้อนี้เพิ่นก็ไปถ่ายคลิปเพิ่นน่ะ ลูกเจ้าไผ่เพิ่นก็ว่าอยู่ปงถิ่มพีบ้านโคกประวายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่ได้มา เพิ่นอัดเสียงบอกพ่อตาเพิ่นก็ลงมาเกี่ยวข้าวผู้เดียวเพิ่นหากก็เริ่มเกี่ยวที่นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยลงมาช่วงเก้าโมงเนาะ มาพบมาพ่อกันเก้าโมงกว่าๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็จะได้จังให้แด้แดดชับ สองคนเนาะอุกตายาย พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเขามาติดตามรับชมเนาะ ช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮา สิเฮ็ดย้อนเกียร์ฮอดงานใดแหละมื้อนี้
งานไหนฮอนแหลกก็ขึ้นแหง
เพิ่นว่าเพิ่นฮ้อนแหละเพิ่นก็ขึ้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ก็สิได้แต่ง อัน กวบหัวก่อนพ่อแม่พี่น้องฮ้อนฮ้อนเนาะฮ้อน แดดใหม่แดดจีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคือผ้าผลทนท่าก็คือสีเบิดแดดเนาะบาดนี้ หากผ้าเดือบอยู่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่ทางบ้านโคกประวายพู มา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 อยู่ แรงวานนี่ มืดเลยเมื่อคืนนี่ช่วงแปดโมงแรงนี่แหละ ผ้าเดือบมามาจักสิตกหรือบ่จักตกทางใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เกี่ยวเข่าสองคนก็พอตามานี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เห็นกระติกน้ำพุ่นแหล้วตอนนี้เนาะ นี่ก็สิได้ ล่ำลาพาจาก พ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะ เอาไปมาสิบนาทีใช่ไหม ว่าได้ใดไป <laughs> พอตาก็ฮ้อนแดดอยู่แต่ว่าบ่เจ้าก็ได้
อืมห่อนแล้วเหือแตกเหือแตนอยู่
สิได้อยู่บ่สองให้มันนี่สองคนเฮา
เออแล้วให้หนึ่งก็ค่ากันขึ้น
ฮ้อนแดดเนาะ
อืมไผสิว่าหยัง
ผูกนี่ให้ข่อยนี่
แล้วมันห่อนแหละแล้ว
ฮ้อนแดดจักสิได้จักให้ให้ก็ขึ้นว้าวอยากแห้งโพด <laughs> อยากแห้งโพดเจ็บ <laughs> เจ้านี่เนาะโอ้เจ้านี่เออเออได้แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ก็สิมา เอาศพมือก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย วันนี้ก็เปิดคลิปอยู่ทงไห้ทงนาเด้อพ่อแม่พี่น้องไม่ได้ไปทางใดเนาะ อยู่ทงไห้ทงนาคือเก่าคือเดิม เพิ่มเติมก็คือความเว้าความว่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็บ่อยากดีอยากเสียงใจปานใดเนาะ เว้าบ่ม่วนบ่นวลหู ว่าผิดพลาดอาการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาก็เปิดช่องใหม่เด้อ ทุกคู่ทุกคนผู้เข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คือเว้าคือว่าหั่นแหละเนาะเพิ่มเติมก็คือความเว้านี่แหละ ความเว้าความจาก็บ่อยากดีปานใดเด้อพ่อแม่พี่น้องเสียงก็อยากแหบๆเลยเนาะ อยากเป็นไข้เป็นหนาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหัวลมหัวหนาวออกเลย เป็นไข้เป็นหนาวแล้วก็เจ็บคอพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเสียงก็บ่อยากดีปานใดขอโทษขออภัยหลายๆผู้มาติดตามรับชมก็ได้เนาะ ว่าเสียงปากแม่ยายจันดาเป็นหยังเด้ว่าคือเสียงบ่ดีแท้เด้เนาะมันนี่บ่คือเก่าเนาะบ่ลงบ่เรียนแท้ว่ะ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย งัดเป็นไอก็มาหลายมื้อเลยเนาะเป็นไข้เป็นหนาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กินยายังก็คือเก่าพ่อแม่พี่น้องยังบ่ดีบ่เท่าเนาะบ่ช่วงบ่เฮยอยู่ นี่ก็สิได้หนึ่งมากก็เกี่ยวข้าวแข้งแดด พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดได้ได คอยเกี่ยวไปเรื่อยๆเลือกเอาน้ำหญ้าน้ำตองเข้าก็ได้เพื่อสิได้กิน อยู่ทงไห้ทงนาเฮาคือเก่าอยู่ไห้อยู่นาบ่ได้ไปทางใด บ่ได้ออกข้างนอกบ่ได้ไปทางเมืองเด้อแม่ใหญ่จันดาถ่ายคลิปธรรมชาติ ตามชมวิวกัน ตามธรรมชาติอากาศ เฮ็ดไปเรื่อยๆถ่ายเรื่อยๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ธรรมชาติของเพิ่นเนาะบ่ได้ไปถ่าย เป็นคนสายบุญแล้วก็ไปถ่ายผู้สาวเปิดใจ แม่ใหญ่จันดาบ่ได้ไปน้ำหมู่จักเทื่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ได้อยู่ให้อยู่นา ชมวิวกันอยู่ให้อยู่นาปลูกหมักแตงหมักทั่ว พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ่ายอยู่เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะ บ่ได้ไปช่วยชาติคนทุกข์คนยากบ่มีงบพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หมดงบบ่มีงบแต่เจ้าของก็บ่กุ้มเลยเนาะ หนึ่งมาก็บ่มีงบสองมาก็บ่มีรถขี่ไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขาดเคินหลายอย่างอยู่แม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮากะ ไปก็บ่ได้ไปซื่อๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง มีกระต้มขนมนมเนยติดไม้ติดมือไปให้แต่ละบ้านแต่ละช่องแต่ละหลังเฮือนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ่ายเพิ่นกะเพิ่นกะเคิก อัน เวียกงานการสร้างเพิ่นเนาะเพิ่นนั่งเว้านั่งคุยน้ำเฮากะถ่ายก็บ่ได้ว่าสิว่าร้อยชั่วโมงพ่อแม่พี่น้อง เป็นสิบเช้า นาทีผู้ บ่แม่นสิน้อยเนาะ ถ่ายเพิ่นก็ได้ก็ต้องมีเงินมีทองให้เพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็บ่มีเงินมีคำเนาะบ่มีทุนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยว่าง่ายๆเนาะ ขาดเขินเงินทองนี่แหล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดได้ใดแต่อย่างอื่นก็ขาดอยู่หากบ่ทำตัวนี้แหละเนาะแฮง ข้าวน้ำก็พอได้กินได้อยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เรื่องตัวนี้แหละมันหนักดีๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เจ็ดนาที ที่พอตาเกี่ยวเขาอ้าวันนี้ก็แม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาก็สิขอลาพี่ลาน้องเนาะ ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคลิปหน้าจะมาพบกันใหม่คือเก่าคือเดิมเด้อพ่อแม่พี่น้องเขามาติดตามรับชมเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาคือเว้าหั่นแหละเนาะ ไปเข้ามาเบิ่งมาชมก็ให้จบให้สิ้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยให้กดกายเนาะ เบิ่งก็ให้จบ กดไลค์กดติดตามให้อีกเป็นกำลังใจถ่ายคลิปต่อไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าบัดนี้กับแม่ใหญ่จันดาก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเนาะผู้เบิ่งผู้ชมก็ดี ขอให้อายุมั่นขวัญยืนเนาะอยู่ดีมีแฮงกันอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจตลอดปีตลอดไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยร้อยปีพันปีผู้ใดเนาะ โดยกล่าวคำว่าสบายดีไปแล้ว